สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่หนึ่งเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวกาชาด ดาวโจนส์ vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวกาชาดนะผลออกนะครับแปด ห้า สี่ สาม แปดนะครับแปด ห้า สี่ สาม แปดนะครับวันนี้ ชุดวินนะครับท่านที่ใช้ชุดวินเนาะก็ถือว่าเข้านะครับ ห้า สี่นะครับก็เข้าตรงๆนะครับส่วนสามไม่มีคู่เนาะแต่สามมาแต่ว่าไม่มีคู่นะครับในชุดวินนะครับ ส่วนเลขที่ผมตัวตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้ที่เลขห้า นะครับใครนำห้าไปวิ่งไปรูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะเนาะก็ ตัวเจาะก็เข้าตัวเน้นเลยนะครับแต่ไม่ใช่ห้าสามเนาะเนาะผมเน้นตรงที่มากที่สุดคือห้าสาม ก็เลยจับหกสามด้วยนะครับห้าสาม แต่ตัวที่ออกคือตัวนี้นะครับ ห้าสี่ เข้าตรงๆนะครับ สำหรับแนวทางลาวกาชาด กลับไปกันต่อที่ ดาวโจนส์ vip นะครับผลออก หกหนึ่งสามแปดสี่นะครับหกหนึ่งสามแปดสี่ สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับก็เข้าเนาะก็เข้าตรงๆเลยนะครับแปดสี่ นะครับส่วน ตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้านะครับ สีแดงแปดศูนย์ไม่เข้าเนาะมันเข้าแปดสี่ นะครับเข้าตัวนี้นะครับเข้าตรงๆเลขสามก็มีเนาะแต่สามไม่มีคู่เหมือนกันนะครับ ไม่มีคู่อันนี้สามแปดอันนี้สามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ ส่วนวิ่งโลดนะครับเน้นที่เลขแปดใครนำแปดไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่า เข้านะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับ ก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางนะครับ ครับก็มาตามกันต่อส่วนจุดวิน จุดวินก็ วินพิเศษไม่เข้าเนาะนะครับมันมาแต่ว่าห้า ห้ากับแปดไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ไม่มีเลขสามไม่มีเลขสี่ ส่วนจุดนี้ก็เหมือนกันไม่มีเลขสี่ไม่มีเลขสาม ไม่มีเลขสี่นะครับมันก็เลยไม่ได้เข้า แต่ว่าสามตัวเนี่ยอยู่ตรงชุดเนี่ยสี่แปดแปดสี่ นะครับ แต่มันไปล่างเนาะนะครับไม่ขึ้นขึ้นข้างบน แต่ว่านี่มันมาเข้าตัวเนี้ยสามตัวผมให้ที่หนึ่งหกสามนะผมตีกันเขียนเป็นเนี่ยมันไปเข้าสลับกันออกมันมาออกดาวโจนส์ vip นะครับ ก็ ก็มาตามกันต่อเนาะใครที่โชคดีวันนี้ก็ถือว่าก็สมาชิกเข้ามาดูก็ประมาณเกือบสามร้อยกว่าท่านเนาะนะครับ สำหรับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ vip นะครับ ก็ถือว่าน่าจะโชคดีนะครับเพราะว่าเลขผมก็ไม่ได้จับเยอะนะครับ ครับมาตามกันต่อวันที่สองเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับกาชาดวันนี้ชุดวิน ผมให้ที่สี่หกเก้าแปดศูนย์นะครับ สี่หก เก้า แปดศูนย์ เลขเด่นนะครับก็ให้ที่สี่กับหก ครับแนวทางนะครับก็ มีเข้ามีหลุดนะครับพอเราท่านได้เราก็อย่าไป จัดหนักกันเนาะนะครับก็เล่นตาม คือ เราไม่เดือดร้อนนะครับอย่าไปเล่นเยอะนะครับพอเล่นเยอะ เพราะแนวทางมันก็มีให้เล่นทุกวันนะครับก็ขอให้ลุ้นขอให้ถูกทุกวันก็พอแล้วเนาะนะครับ ก็อย่าไป ลง ลงทุนให้มันเยอะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็แนวทางมันก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ วันนี้ผมเน้นในที่เลขสี่ นะครับ ก็จับเลขสี่ชุดเดียวนะครับส่วนท่านใดต้องการเพิ่มเติมจับในชุดวินนะครับ สี่หก สี่เก้า แล้วก็ สี่แปด สี่ศูนย์ ครับสี่หก สี่เก้าสี่แปดแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็จับให้สองชุดนะครับเจ็ดสี่แปดกับเจ็ดสี่เก้า เจ็ด สี่แปดแล้วก็เจ็ดสี่เก้า ส่วนตัวที่ผมชอบวันนี้ผมชอบที่สี่เก้ากับสี่แปดนะครับสองตัว สี่เก้า กับสี่แปด สามตัวก็ตามนี้นะครับ ส่วนใต้เอใครชอบเลขหกนะครับก็จับในชุดวินเหมือนกันนะครับก็เริ่มจากสี่หกหกสี่นะครับแล้วก็ไล่หกเก้า แปดหกศูนย์นะครับ ก็ไปกันต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ vip วันนี้ชุดวินนะครับ หนึ่งสี่ เจ็ดห้าศูนย์ เลขเด่นได้หนึ่งกับสี่ นะครับวันนี้ก็ชนกันที่เลขสี่นะครับผมก็เน้นในที่เลขสี่เนาะ นะครับสองแนวทาง ดาวโจนส์นะครับก็เป็นของวันที่สามนะครับเป็นของวันที่สามก็เข้าวันใหม่นะครับสามเดือนสองนะครับเวลา เวลาเที่ยงคืนนะครับสามสิบนาทีสำหรับดาวโจนส์ vip นะครับ เรามาดูตัวเจาะนะครับก็เจาะไล่เหมือนกันนะครับก็หนึ่งสี่ แล้วก็สี่เจ็ด สี่ห้า แล้วก็สี่ศูนย์ สามตัวผมจับให้ที่ เจ็ดสี่ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่งผม จับตัวประกบมาด้วยกันนะครับเจ็ดห้าศูนย์ นะครับเจ็ดห้าศูนย์ ใครจะเพิ่มห้าศูนย์เข้าไปด้วยตัวหนึ่งก็ก็ได้นะครับสำหรับแนวทาง ก็มีสี่ศูนย์เนาะเน้นในสี่ศูนย์ แต่เป็นสี่ศูนย์ก็สี่ห้านะครับสองชุดนี้นะครับ แบบสี่ศูนย์ สี่ห้าหรือเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้หรือว่าจะวินเอาเองเลยนะครับอยู่ในชุดวินนะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับกำลังวันช่วงนี้ผมไม่ได้ลงให้เนาะก็ใครที่ใช้อยู่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า บางที แนวทางมันเยอะเกินนะครับสำหรับแนวทางนะครับเวลาอัดคลิปมันอัปโหลดยากนะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับ ก็ไม่ต้องเขียนลงหรอกเนาะนะครับเลขกำลังวันพรุ่งนี้นะครับวัน วันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็สองกับศูนย์นะครับ ก็ ฟังเอาเนาะนะครับวันจันทร์สองกับศูนย์นะครับ ส่วนเลข สูตรกำลังวันนะครับเลขสูตรกำลังวันได้หนึ่งกับสี่นะครับก็อยู่ในดาวโจนส์ในหนึ่งกับสี่ วันจันทร์ก็สองกับศูนย์ หนึ่งกับสี่นะครับก็เอามารวมกันนะครับสองศูนย์หนึ่งสี่นะครับก็เอาไปเล่นได้ทุกแนวทางใช้ได้ทุกแนวทางเนาะ ท่านมีเลขเด่นเลขดังหรือว่าเล่น เลขนะครับมาจากไหนนะครับก็ลองเอามาจับสี่ตัวนี้ดูนะครับสองศูนย์หนึ่งสี่นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สองเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์นะครับเที่ยงคืนสามสิบนาทีก็เป็น ของวันใหม่นะครับอันที่สามนะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ